ยังไม่เต็มหน้าเหรอ
ยังไม่เต็มใจ
ไม่เต็ม ไอ้ช่วยขอบคุณมากไม่ไม่รอคำสั่ง
ติดอ่าง Channel
พบกับติดอ่าง Challenge นะวันนี้เราจะมาทำ challenge กัน นั่นก็คือ
ทิชชู่ลากแก้วครับผมมันจะมีน้ำอยู่บนแก้ว
อ่า
แล้วเราก็ใช้ทิชชู่ลากภายใน สี่สิบห้า วิเวลาหมดอยู่ที่ตรงไหนรับไปเลย แล้วถ้าขาดที่ตรงไหนก็รับอันนั้นไปเลย
เพื่อนซื่อซื่อ แอล จี บี ที ซื่อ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 
เกลียดการเชียร์ อ้าวเราสิ
สามสองหนึ่ง
เรียบร้อย เรียบร้อย
กูว่าอันเนี้ย soft สุดแล้ว
เดี๋ยวเราเสร็จอะ
ไม่พ้นหรอกไม่พ้นไม่พ้นแป้งก็วิปครีมอ่ะ
ผมให้วิปครีม
ให้แป้งดีกว่า เฮ้ยเหมือนน้ำมันน้อยวะเนี่ยเออมันน้อยปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ไม่ปิ่มเลย เออ
เอาไปเอาไป
ไม่ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโดน
เวลาเลยไอ้ช่วยกดดันหน่อย
กลัวไม่ไป
สิบห้าวิเรียบร้อยได้อยู่ได้
อยู่พี่
อันนี้เอาอันนี้
สิบ
เรียบร้อย
วิปครีม
วิปครีมเหรอ
ไอ้ ไม่รอ
ไม่ไปพี่
เออ
ปาดแล้วค่อยปาด
โอ้โหเล็มโอ้โหเล็ม
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ช่วยหน่อย
ช่วงหัวหน่อยระวังระวังระวังจมูกอ่าแต่ช่วงหัวโดนได้
นี่หันหันมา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 
ไก่โก้ยไม่ใช่คนต้องมา
ไปเลยเหรอ
ไป อ้าว
โอ้โห
ยี่สิบห้าวิครับ
สู้บูดไปเนี่ยโอ้โห
แป้งเปล่า
กี่วิไอ้จุ้ย
ยี่สิบวิ
เหลือยี่สิบเหลือยี่สิบแป้งเหลือยี่สิบเหลือแป้งห้า สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่
สามสอง
ใจร้อนไปหน่อย
แม่นาแม่นาโอเคได้ทุกคนทุกคนได้แบบนี้ได้แล้วได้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 
ยังไม่เต็มหน้าเหรอ
ยังไม่เต็มใจ
ไม่เต็ม
ไอ้ช่วยขอบคุณมาก
ไหน
ไอ้เมื่อกี้ใครเมื่อกี้ใครแก้มุกให้วะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เต็มยังหัวเอาให้พอใจ เอาแล้วช่วงนี้
โดนเป้ตลอดเลย
ของดีตลอดทำให้ถูกชะโลกกับแป้ง
ไป
หมุน
หมุน
หมุนเออหมุน
สามสิบห้าวิ ยี่สิบห้าวิ ยี่สิบวิ
สาม สอง
โกงหรือเปล่า
ฝากหรือเปล่า
แล้วก็
ปิด
เปลือกด้วย อ๋อเขาตั้งใจเฮ้ยห้ามขายดิห้าม
มือวางอันดับหนึ่งของแก๊งเรา
สี่สิบ
ว่าที่ผมแพ้ไม่ที่ตัวนับเลย ตัวนับเร็วสามห้าเวลามันกดดันเวลามันกดดัน
เอ้ย
ไม่รอด
ไปไม่ได้แล้ว
อย่าหยุดนานนะหยุดนานขาดเลย นี่สิไปไม่ได้แล้ว
เรือ game over
เย็น แม่ดูที่ว่ามันพอเปล่า
อ่าขอเติมช่วงหัวนิดนึงครับอ่าเออหมด
เบาหน่อย แบบเจอสาวอ่ะเจอสาวที่ใจไง ให้ให้เอ๊ะ
มองไม่เห็น
เริ่มไป
เหลือสามสิบวินาทีเฮ้ยนี่กองเหลือสามสิบวินาทีเหลือยี่สิบวิเหลือยี่สิบวิ
เอาเทรวมเลย
เฮ้ยเลย เดียว เฮ้ยทำแผลด้วยเหรอ
ได้ได้ได้หมดเลยเอาเลยเอาที่สบายใจอ่ะ
พีคเลย เฮ้ยเค
หวานเย็นกับเมนูหวานเย็น
ไม่รอ
เย็น
เย็น
เออ
ขอใบแดงให้เราอ่ะ
ปากแดงนะโอ้โห ให้ครับ
จุ้ย
ฝากกดแชร์กด subscribe ช่องติดอ่าง Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าเป็นยังไงไปดูกัน
โอเค
วาซาบิ
ติดอ่าง Channel